ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่บัว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยเลขปู่ที่ปู่ให้วันนั้นของปู่สมกับของปู่ถูกสามตัวตรงๆเลยนะครับพี่บัว
อ๋อค่ะ
โอ้ของออกทะเบียนรถอะไรนะ
324
324
324ทะเบียนรถ
อืมทะเบียนรถที่คุณพ่อปู่สมท่านฝันเห็นนะครับพี่บัว
แต่ว่าทะเบียนรถคันนี้งวดเมื่อกี้ก็246
ค่ะ
3 ตัว2
เออ
ค่ะออกบ่อยเหมือนกันค่ะ
งวดติด โอ
โอ้้โอ้
ค่ะ
แสดงว่าทะเบียนรถอันนี้ถูกมากี่งวดแล้วครับพี่บัว
เออบอกไม่ถูกอะค่ะมันก็หลายงวดอยู่เหมือนกัน
อ๋อครับครับผม
อืมแต่ว่า3 ตัวนี้ 2งวด
ออกทุกปีเลยค่ะ
อ๋อครับโอ้ออกตรงๆเลยสามตัวเลยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็อันปู่สมเนี่ยฝันเกี่ยวกับรถด้วย
อ๋อ จ้ะ
ครับอืมครับครับผมแล้วก็ของปู่เนี่ยท่านเขียนให้624
ค่ะ624เลขปู่ท่านเขียนให้ตั้งแต่ก่อนโค้งสุดท้ายแล้ว
อืม ค่ะ
น่าจะใช่มั้งค่ะถ้าจำไม่ผิด
อืม ครับปู่พิราบท่านเขียนให้แต่ต่องวดแล้วครับพี่บัว
ค่ะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับครับก็เท่ากับเลขที่ปู่เขียนนี่ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผม
อ๋อค่ะ
อืมครับครับตอนนี้พี่บัว
อ่า ข้างล่างออกอะไรนะคะอันนี้
ทั้ง
จำไม่ได้
ล่างออก26ครับ
โอ้26
ครับ
ค่ะออก26นี่ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ค่ะเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์เหมือนกัน
โอ้เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์อืมครับผม
ค่ะ
โอ้วันนี้ก็
ก็
ครับวันนี้ก็โทรมาแสดงความดีใจกับพี่บัวกับปู่สมครับถูกกันทั้งบนทั้งล่างแล้วก็สามตัวด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืมครับแล้วตอนนี้พี่บัวอยู่ไม่ได้อยู่บ้านใช่ไหมครับ
ค่ะไม่ได้อยู่บ้านค่ะอยู่ทุ่งนา
โอ้ครับครับผม อืมพอดีวันนี้มันเวลามันกระชั้นชิดเนาะเดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปหาพี่บัวกับปู่สมที่บ้านเนาะ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
อืมครับครับผมแล้วมีลูกศิษย์ลูกหาก็ถูกกับพี่บัวกับปู่บ้างไหมครับเลขตัวนี้
ตอนนี้ เขาโทรมาเยอะอยู่อะค่ะ
โอ้ครับครับผม
อืมเพราะเลขปู่ย้ำแต่6262แล้วก็624นะคะ
เออ
ไม่หนีไปไหนเลย
ก็เพิ่งทราบเหมือนกันก็เพิ่งทราบเหมือนกันพอดีมีลูกศิษย์คนหนึ่งเขาโทรมาเขา
ค่ะ
ครับ
บอกว่าผมเสียดายผมไม่ได้ตัด
โอ
อืม
เขาบอกอย่าง
้
ค่ะ
นี้อยู่ ก็เลยตกใจอยู่เหมือนกันว่าออก
อืม ครับครับผม
พอดีลูกศิษย์เขาส่งข้อความมาบอกอย่างเงี้ยก็เห็น
อืมครับครับผม เนาะถ้างั้นวันนี้ก็แสดงใจแสดงความดีใจกับพี่บัวเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยให้ท่านผู้ชมกดรอกดติดตามเอาไว้นะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปขอแนวทางปู่ท่านให้นะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ขอคุยกับปู่สมหน่อยได้ไหมครับพี่บัว
ค่ะ อ๋อได้ค่ะได้
ฮัลโหลครับ
ครับสวัสดีครับพ่อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี้ครับ
โอ ยสามตัวตรงๆเลยนะครับพ่อ
ครับ
โอ้ย342ทะเบียนรถคุณพ่อนี่ออกสามตัวมากี่งวดแล้วครับพ่อ
ไอ น่าจะ3 งวดแล้วครับ
โอ้ ก็คือ
ครับ โดยเฉพาะปีนี้นะ3 งวดแล้วครับ
ก็คือว่าออก3ตัวมา3งวดแล้วใช่ไหมครับพ่อ
ปล่อย สามตัวสามตัวสามตัวออกมา3 งวดเลยครับ
โอ้ โอ้ เลขเมื่อกี้อัน324มีคนซื้อไหมพ่อ
ถามว่ามีคนซื้อไหมเขาซื้อเยอะอยู่ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะได้มากได้น้อยอันนี้ผมไม่รู้เลยครับ
อืมครับครับผม
เพราะ ตัวผมเองผมก็ไม่ได้ลงเลยแม้แต่บาทเดียว
โอ้เสียดายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืมโอ้แสดงว่าคุณพ่อเนี่ยตั้งใจบอก
เพราะว่า
FC อย่างเดียวเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับแล้วอันนี้พอดีเมื่อวานผมก็ โทรหาไอ้แอดมินอยู่แต่อันนี้แอดมินไม่ได้รับสายผม
ครับ ครับครับผม
ผมบอกว่าให้ย้ำไอ้2662อะไรอย่างนี้นะครับ
อืมผมเห็นอยู่พ่อผมคิดว่าพ่อโทรผิดมันเป็นสะกิดมาอย่างเงี้ยพ่อ <chuckles>
อ๋อครับผมโทรจนสายตัดไปเลยนะเมื่อวาน
อ๋อครับผมก็เลยคิดว่าพ่อโทรผิดก็เลยไม่ได้โทรกลับอย่างเงี้ยครับโอ๊ยเสียดายมาก
ค่ะ
อ๋อ
เลยพ่อ
จะผมว่า จะย้ำจะบอกแอดมินให้ ย้ำอีกทีหนึ่งอย่างนี้นะครับ
อ๋อจะให้ย้ำมันตัว3
อืม
2 324นี้ใช่ไหมพ่อ
จาก
โอ้
324กับไอ้6226อย่างนี้นะครับ
โอ้เสียดายนะพ่อเนาะ
เมื่อวานนี้ ครับ
อืมครับ
อันนี้ก็ดีไม่ได้รับสายอันนี้ผมก็คิดว่าแอดมินคงจะไปติดงานที่อื่นด้วยอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ครับครับพ่อแต่ว่าอันในช่องนี้เราก็ได้พูดกันอยู่เนาะพ่อเนาะบอกว่าทะเบียนรถนี่เพราะว่าพ่อฝันเกี่ยวกับรถใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับเพราะว่าฝันว่าขับรถไปก็บีบแตรด้วยบีบแตรแล้วคันนี้ก็มาขึ้นต้นมะพร้าวครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็เลยอันนี้ฝันเกี่ยวกับรถคันนี้ก็
อืม
ทะเบียนรถไอ้ภายใน4 ตัวนี่มันต้องออกมา ตัวใดตัวหนึ่งนั่นแหละ
ครับผม
ก็เลยจับเรียงไป3 ตัวเลยอย่างนี้นะครับ
อืมครับ
จับเรียงไป3 ตัวก็เลยออกมา3 ตัวครับ
ครับครับผม
แต่ผมอยู่ที่นี่ผมก็ยังไม่รู้เลยเพราะว่าพอดี FC เขาโทรมา เขาบอกว่าโอ้เลขนี้ออกมาแบบนี้แบบนี้อันนี้ผมก็เลยตกใจเพราะว่าอยู่นี่ผมไม่ได้ ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเลขมันออกอะไรอย่างนี้นะครับ
โอ้ครับครับพ่อ
พอดีเขาบอกมาปุ๊บอันนี้อ๋อมันทะเบียนรถนี่อย่างนี้นะ
ครับ
แล้วก็เลขท้ายโทรศัพท์ด้วยอย่างนี้นะครับ
ครับพ่ออืม แต่ว่าคุณพ่อนี่ฝันแม่นจริงๆนะครับพ่อก็คือฝันว่ายังไงนะครับพ่อขอย้ำอีกรอบหนึ่งได้ไหมพ่อ
ค่ะ
ฝันว่าขับรถครับขับรถแล้ววันนี้ แล้วก็บีบแตรด้วยครับ
ครับ
อืม
พอ ขับไปใกล้ๆถึงต้นมะพร้าวพอใกล้ถึงต้นมะพร้าวปุ๊บมันก็จอดแล้วผมก็ขึ้นต้นมะพร้าวขึ้นไปถึงยอดแล้วครับ
ครับ ครับพ่อ
ยอดมะพร้าวแล้วครับ
อ๋อครับโอ้เหมือนแบบฝันบอกลางลางบอกเหตุว่าเลขทะเบียนรถจะอยู่บนใช่ไหมพ่อ
ครับก็น่าจะประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเขาให้ขึ้นต้นมะพร้าวอย่างนี้นะครับ
อ๋อครับครับพ่อ
ก็เลยได้ขึ้นต้นมะพร้าว
อืม ครับครับผมอืมก็คือ
อย่างเงี้ย แต่ก็เสียดายนะครับ
ครับครับผมแต่แอดมินเชื่อนะครับผมว่าต้องมีคนเนี่ยถูกเลข3ตัวกับคุณพ่ออย่างแน่นอนเพราะว่า
อืมค่ะ
ในคลิปเนี่ยตอนที่สัมภาษณ์คุณพ่อเนี่ยพูดถึงเกี่ยวกับทะเบียนรถบ่อยมากเลย
ครับ
อืมไม่แน่อาจ
แต่อันนี้ เขาก็โทรมาเยอะอยู่นะครับเมื่อกี้นี้ก็โทรมาเยอะอยู่ครับ
ครับ อ๋อครับครับโอ้แสดงว่าน่าจะถูกกับคุณพ่อกับปู่พิราบนี่เยอะเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
ครับครับ
อืมครับ
ตอนนี้ผมก็ยังไม่ทราบเลยว่าเขาถูกมากถูกน้อยแค่ไหนอันนี้คือผมยังไม่ทราบเลยครับ
ครับครับพ่อแต่ว่าถามเรื่องถูกนี่ถูกแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นตัวเน้นด้วยนะครับผม
ครับ ครับผม
อืมครับวันนี้ก็โทรมาแสดงความดีใจกับคุณพ่อเนาะเพราะว่าวันนี้เป็นแบบมันเวลามันกระชั้นชิดเดี๋ยวมันจะมืดก่อนก็เลยเดี๋ยวเอาไว้เป็นวันพรุ่งนี้นะครับพ่อ
ครับ ครับผมครับขอบคุณมากๆครับครับ
ครับครับ ครับผมแล้วพรุ่งนี้คุณพ่อก็สะดวกอยู่บ้านอยู่ใช่ไหมครับพ่อ
อ๋ออยู่บ้านอยู่ครับ
อ๋อครับ
แต่จะที่อยู่ช่วงเช้าครับอยู่ช่วงเช้า7
อ๋อ
โมงถึง8 โมงอย่างเงี้ยครับ
ครับครับพ่อได้ครับแล้ววันนั้นตอนที่ว่าโค้งสุดท้ายแอดมินไปตามเลขของปู่พิราบปู่พิราบท่านบอกว่าอยากได้อันบายศรีถูกไหมครับคุณพ่อ
ใช่ครับอยากได้ใบสี ขึ้นให้องค์ปู่พิราบท่าน เพราะว่าท่านอยากจะได้ไอ้ใบสี อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ส่วนผลไม้รากไม้นั้นก็สุดแล้วแต่ ความปรารถนาของ ผู้ที่จะ ปรารถนามาครับอย่างนี้นะครับ
อืมครับครับผมก็คือปู่
ครับ
จำแอดมินจำได้อยู่ครับว่าปู่ท่านก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรอย่างนี้เนาะพ่อ
ครับครับ
ครับแต่ว่าท่านแบบชอบบายศรีแล้วก็ชอบแบบเป็นผลไม้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ครับครับ
อืมครับครับผมเนาะก็ นี่แหละครับผมมันลูกหลานสายบุญเนาะของ
ค่ะ
ครับ
ปู่นะครับผมถ้าใครอยากร่วมค่าผลหมากรากไม้ร่วมเกี่ยวกับบายสงบายศรีอย่างนี้นะครับผมก็คอยติดต่อหาปู่สมได้เลยนะครับพ่อ
ครับผม
อืมครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะงั้นไม่รบกวนพ่อแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเข้าไปหาคุณพ่อที่บ้านนะครับ
ครับผมครับ ครับผมครับครับ
ครับขอบคุณพ่อมากๆนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
คร
คัรับครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูหลักฐานเก่าของนะครับผมคุณพ่อนะครับผมของปู่สมแล้วก็ของพี่บัวทะเบียนรถ324ถูก3ตัวตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะที่ปู่สมฝันเกี่ยวนะครับถือว่าคุณพ่อท่านนี่ฝันแม่นมากเลยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นหลักฐานเก่าของพี่บัวนะคะเข้าทั้ง62ทั้ง24อันนี้ยังแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะให้ท่านผู้ชมกดรอไว้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตามต่องวดให้ทันทีเลยนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ